ทิชชู่เปียกนะคะเนาะสูตรน้ำเกลือหรือว่าผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือนะคะที่มีความอ่อนโยนปลอดภัยผ่านการรับรองว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้ผ่านการทดสอบ Dermatological Test นะคะว่าอ่อนโยนปลอดภัยใช้ได้กับผิวทารกแรกเกิด แล้วก็มีความที่ว่าเป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือเธอ เธอน้ำเกลือก็คือว่าเธอเคยเห็นไหมน้ำเกลือที่เขาเอาไว้ฉีดนะคะใส่ร่างกายผสมกับนั่นแหละเขาเอา feel นั้นเลยนะคะเนาะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์ที่เป็นความ isotonic นะคะของเขา มีความใกล้เคียงกับเซลล์ในร่างกายของคน ด้วยความที่มันมีความใกล้เคียงกับเซลล์ในร่างกายคนนะคะแล้วก็ผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้ คนเป็นแม่อย่างเรานะคะก็เลยสามารถที่จะเอามาใช้กับลูกน้อย ผิวลูกบอบบางแพ้ระคายเคืองง่ายนะคะจะใช้อะไรเช็ดที่ใบหน้าลูกนะคะเนาะคิดแล้วคิดอีก แต่ถ้าสมมติว่าเลือกใช้นะคะผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของไทนี่โนตนะคะเนาะตอบโจทย์ใช้ได้กับลูกน้อยตั้งแต่ทารกแรกเกิด สีขาวใช้ได้กับทารกแรกเกิดคลอดออกมาปุ๊บใช้ได้คุณแม่ขานะคะเนาะอ่อนโยนปลอดภัยเช็ดใบหน้าลูกได้ ไม่ต้องกังวลว่าแม่เช็ดหน้าได้ไหมมีแอลกอฮอล์ไหมไม่มี มีสารที่เคมีที่ก่อให้ลูกแพ้ไหมไม่มีนะคะเนาะมีแต่ความอ่อนโยนปลอดภัยนะคะ ชุ่มชื่นชุ่มใจนะคะ เช็ดได้บ่อยครั้ง มีส่วนประกอบของอะโวคาโดนะคะเนาะที่ทำให้คุณแม่ค่ะ เช็ดบ่อยครั้งได้โดยที่ไม่ทำให้ผิวลูกแห้งแต่อย่างใด สูตรแบบไม่มีกลิ่นใช้ได้กับลูกน้อยทารกแรกเกิดสเปรย์น้ำเกลือนะคะเนาะพ่นจมูกลูกนะคะ หรือว่าสเปรย์น้ำเกลือนะคะล้างจมูก baby ใช้ได้กับลูกน้อยนะคะ ที่อายุตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไปค่ะคุณแม่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญจะต้องบอกเลยว่า ณตอนนี้ฝุ่นเยอะมากแม่นะคะเนาะคือเราจะต้องมีการล้างจมูกให้ลูกแบบจริงจัง แต่ว่าครั้นจะมาจับลูกนั่งล้างจมูกแบบจริงจัง จะต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับของคุณแม่ในบางคนเนาะแล้วก็ใจเราก็ยังไม่ไหวนะคะ ลูกเองก็ไม่ให้ความร่วมมือ แล้วก็กลัวมันจะไปกระแทกโพรงจมูกลูกนั่นนู่นนี่ลูกเจ็บนะคะทางนั้นสเปรย์น้ำเกลือนะคะก็จะเป็นคำตอบนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูแลโพรงจมูกลูกให้มีความชุ่มชื่นชุ่มใจนะคะ คนพัดโบกทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะลดนะคะเนาะการเกาะสะสมของสิ่งสกปรกในโพรงจมูกลูกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คืออ่อนโยนปลอดภัยใช้ได้กับทารกเขามี packaging ใหม่ค่ะคุณแม่ขานี่ Tiny Note X กับ Cocomelon Cocomelon คุณแม่ขานะคะการ์ตูนสุดฮิตของ baby น้อยนะคะ คือหยิบจับมาอ้ายกรี๊ดก่อนนะคะ happy แฮปใจก่อนก่อนที่จะล้างจมูกนะคะ ซึ่งปังสุดน่ารักไม่ไหวนะคะ คุณแม่ขาแล้วก็คือ Tiny Note นะคะ ไปขอลิขสิทธิ์แท้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณแม่ขามีเพียงแค่จำนวนจำกัดเท่านั้น ดิฉันก็ได้มาจำกัดเหมือนกันค่ะ